ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมคะหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้สาระความรู้นะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเล่นเกมแจกของรางวัลค่ะคำถามมีอยู่ว่า เมนูเด็ดในร้านอาหารกาลิกคืออะไร A ไข่เจียวปู B ไข่เจียวหมูสับ ร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS พิมพ์คำว่า SME Secret แล้วเว้นวรรคตามด้วยคำตอบ จากนั้นส่งมาได้ที่เบอร์ 0894492914 รับของรางวัลเป็นส่วนลดอาหารและเครื่องดื่ม 10% 3 รางวัลค่ะ ส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ จะมีธุรกิจอะไรดีๆ ที่เราจะไปไขความลับให้คุณผู้ชมมาได้รู้กัน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่วง Top Secret by Siam U วันนี้นะคะโบอยู่ที่หน้าร้านกาลิกค่ะคุณผู้ชมคะ ก่อนบอก ก่อนอื่น
ครับครับ
บอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนจะได้มาถ่ายเนี่ย
ต้องลงอีกเนาะ เออต้องลงอีก อ่าเอาเข้าปากก่อน อ่า อ่ะหันหันหันชี้แบบเอาส้อมช้อนส้อมชี้นี่เออนี่แหละนี่แหละเออ ขอ อีกทีปึ๊บ อ่าโอเคต่อไปเป็นไข่เจียวช้าๆแป๊บนึงขอบก่อน อ่ะ พร้อม record แล้วมา แป๊บนึงแป๊บนึงช้าเออ ขออีกทีเอาขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาใหม่ โอเคมา ท่าอะไรเนี่ย พริกก้อนยังไม่หมดดีอ่ะโดมเอาให้พี่พริกเลย ขอตักไข่เจียวอีกทีนึงขอตักไข่เจียวอีกที อันนึงนะ อ่ะ โอเคเอ้ยโดมอย่าผ่านไปนะ อ่ะโอเคตัก ดูดี อ้าปากกว้างไปไหม ช้าช้าช็อตแหวะกุ้งเนี่ยช้าช้า ลาดปึ๊บ พร้อมแล้วยก ทำหน้าฟิน อืม